โปรดทราบที่นี่สถานีธนบุรี
คนอะไรมาเนี่ย รถไฟนะคะขบวน 255 ธนบุรี 7.30 นะคะ ถึงหลังสวนแต่เราลงที่สถานีรถไฟหัวหิน คนละ 42 บาทค่ะ ไป ขึ้นรถไฟได้ สถานี ธนบุรีนะคะ รถไฟที่จะไปหัวหินเนี่ยมี2รอบนะคะ มีรอบ เช้า 7:30 แล้วก็รอบบ่ายด้วยนะคะ เช็คแล้วนะคะว่าเราขึ้นขบวนถูกต้องเพราะมะนาวนี่เคยนะขึ้นผิดขบวนนะคะเพราะว่าธนบุรีหลังสวนแล้วก็ธนบุรี น้ำตกนะคะก็เวลาใกล้ๆกันเลยหลังสวนธนบุรีหลังสวนจะ 7.30 ธนบุรีน้ำตกจะ 7.45 นะคะขบวนก็จอดบางทีก็ติดกันเลยนะคะมะนาวเคยพลาดไปแล้ว1ครั้งเพราะฉะนั้นเช็คป้ายก่อนขึ้นรถไฟด้วยนะคะวันนี้เราก็ เตรียมตัวแล้วเรียบร้อยพร้อมจะเดินทาง 255 ธนบุรีหลังสวนลงที่สถานีรถไฟหัวหิน นั่นเลยที่มะนาวกล่าวไว้ ธนบุรีน้ำตกอย่านะคะถ้าไปหัวหินอย่าไปธนบุรีน้ำตกนะ ไปหัวหินต้องธนบุรีหลังสวนค่ะ
ที่ใช้บริการทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะไข่นกกระทาใบจิ๋วกว่าจะแกะออกมาให้เรียงสวยกันได้แบบนี้นี่ใช้ความพยายามนิดนึงแต่ว่านี่แหละความอร่อยนะคะอยู่บนรถไฟจิกคักจิกคัก ปอกกันไปกินกันไปและแล้ว แม็กกี้กับไข่ต้มก็มาแล้วนะคะ โอ้โห รูมันเล็กไปไหมเนี่ยอุ้ยพอดีเด๊ะเลยเหรอเนี่ย จิ้มจิ้มจิ้ม อร่อยอร่อย Very good พอมาถึงนครปฐมนี่รู้สึกว่าคึกคักไปด้วยอาหารและของกินนะ คือว่าถ่ายกันไม่ทันเลยนะ อันนี้ก็ห่อแค่10 บาทเอง เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกินกันเลยนะคะ โอ้โห อาหารเยอะแยะไปหมดเลย
แน่นๆเลย
ดูดิ
อืม
แล้วก็มีเนื้อให้ด้วย
เนื้อเยอะ
แต่ว่า
อืม
ต้องกินตอนรถไฟจอดดีกว่า
รีบเลยครับ
รีบ จังหวะนี้เลย
เดี๋ยวจะเหนียวทั้งขบวน
นี่เขาจอดให้เรากินหรือเปล่าเนี่ย
อืม
รีบกินเลย
อืม
อร่อย เมื่อกี้กินไปแล้วยังติดใจว่าจะซื้อ เอา ซื้อไปหัวหินด้วยเลยนะ 20 บาทคุ้มมากอะนะ
ซื้อไปแช่เย็น
นี่ไปกินแบบคาเฟ่หรูนี่ไม่ต่ำกว่า
แล้ว
40-50แล้วนะ
เราก็ซื้อไปกินในคาเฟ่
เมนูต่อไป
ตัวลงเยอะนะครับ
จิ๋ว พอเรามาถึงสถานีรถไฟเพชรบุรีนะคึกคัก แล้วนะคะ อาหารการกินขนมหวาน
ครับ
ผ่านเมืองเพชรก็ต้องกิน ขนมหวาน ขนมหม้อแกงนะคะ3 ถาด 100โหเยอะมาก มาร้อนๆ พอเรามาถึงสถานีรถไฟห้วยทรายใต้นะเราก็เตรียมกระเป๋าให้เรียบร้อยเพราะว่าสถานีหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟ หัวหินแล้วนะคะ ตอนนี้กี่โมง บ่ายโมง กำหนดจะมาจริงๆคือเที่ยงก็เลทไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ อากาศก็ เย็นสลับร้อน <laughs> จะร้อนสลับ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะค่าตั๋วรถไฟ 42 บาทต่อคนแต่ค่ากินประมาณคนละ300นะคะ
จากเทียบชานชาลามาที่ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่255 เส้นทางจากสถานีธนบุรีไปยังสถานีหลังสวน
ถึงแล้วถึงแบบรวดเร็ว <laughs> ครั้งที่แล้วเราก็เกือบจะเลยไป
ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
ดีจังนะคะนักท่องเที่ยวเยอะโดยเฉพาะน้องๆนะ
Smoking is prohibited in the station area and on trains.
คะ น้องๆที่อายุยัง
Please smoke in the provided smoking zone only.
วัยรุ่นกันอยู่ เลยนะคะก็ นั่งรถไฟมาเที่ยว
Thank you.
ที่หัวหินกันนะคะเพราะว่ารถไฟเราราคาประหยัดนะคะคนละแค่42 บาทเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคน นั่งรถไฟมาเที่ยวหัวหินกันสักครั้งนะคะ นั่งรถไฟมาเนี่ยที่หัวหินนี่ก็อยู่ในเมืองแล้วนะคะถ้าเราเดินไหวนี่ก็คือสามารถ เดินออกไปได้เลยนะคะ ตรงไปนู่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะยาวไปก็เป็น ชายหาด เราหา รถโดยสาร ไปที่พักกันดีกว่า อากาศไม่ร้อนนะเพราะมีลมสบายๆสถานีหัวหิน ไปนะคะเราก็ได้รถแล้วนะคะ ก็สอบถามนะคะน้องเขาเนี่ยโอ้โหคิดค่ารถไปเนี่ยไม่แพงเลยนะคะเอาไปที่พักก็100 บาทเอง แล้วน้องก็บอกลูกค้าก็ยังไม่ค่อยจะมีนะคะเดี๋ยวก็ให้เบอร์โทรไว้นะคะ จะแนะนำนะคะว่าถ้ามาหัวหินแล้วต้องการไปไหนมาไหนเนี่ยโทรหาน้องได้เลยเบอร์โทร
083 872 1433
083
83 872 ครับ
872
1433
1433ชื่ออะไรคะ
ชื่อเติร์ก
น้องเติร์กโหหล่อด้วยนะเนี่ยหันมามองแล้วตกใจความหล่อของคนหัวหินเลยนะคะรถนี่น่ารักนะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยแล้วมาถึงเนี่ยน้องเขาก็มารับ ที่สถานีรถไฟหัวหินนะคะจะไปไหนยังไงโทรถามน้องถามราคาได้เลยนะคะขอ แนะนำเลยค่ะแล้วไปเที่ยวกันต่อนะคะกับมะนาวก้าวเดินค่ะบ๊ายบาย